ยึด หนึ่งพันสองร้อย ล้านของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ธารารัตน์มีทั้งรถโบราณบ้านหรูและที่ดินวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายประเสริฐจันทร์ลวงทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมพลตำรวจเอกอิงไพโรจน์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทวรวัฒน์วัฒนครบัญชาผู้บัญชาการสอทร่วมกับปปงแถลงผลปฏิบัติการยึดทรัพย์เครือข่ายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ของขบวนการนางสาวธารารัตน์กับพวกเข้าตรวจค้นในสามจังหวัดได้แก่จังหวัดเชียงใหม่จังหวัดนนทบุรีและจังหวัดกรุงเทพมหานครรวม สิบสาม จุดยึดทรัพย์สินได้รวมกว่า หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทโดยแบ่งเป็นรถยนต์ เจ็ดสิบเจ็ด คันโฉนดที่ดิน แปดสิบสี่ ฉบับทองคำรูปพรรณหนัก ห้าสิบ บาทธนบัตรไทยและต่างประเทศเกือบ สิบ ล้านบาทนาฬิกาหรูกว่า เจ็ด ล้านบาทโดยจุดใหญ่สุดคือจังหวัดเชียงใหม่ยึดทรัพย์สินได้มากที่สุดเป็นรถยนต์กว่า ห้าสิบ คันซึ่งเจ้าของทรัพย์สินมีความเกี่ยวเนื่องกับนางสาวธารารัตน์พฤติการของขบวนการนี้จะแบ่งหน้าที่กันทำ ทำเป็นขบวนการเพื่อหลอกผู้เสียหายหลายรูปแบบทั้งโดยใช้วิธีโทรศัพท์อ้างเป็นเจ้าหน้าที่หลอกให้ผู้เสียหายโอนเงินหลอกชักชวนผู้เสียหายแลกเปลี่ยนเงินสกุลบาทเป็นเงินสกุลหยวนผ่านเฟซบุ๊กในอัตราที่ถูกกว่าสถาบันการเงินหลอกลวงผู้ประกอบธุรกิจสินค้าออนไลน์สั่งซื้อสินค้าจากประเทศจีนเฉพาะคดีฉ้อโกงมีผู้แจ้งความกับตำรวจไซเบอร์แล้ว ห้าสิบสี่ รายจากการสืบสวนพบว่ากลุ่มของนางสาวธารารัตน์มีการโอนเงินหมุนเวียนกว่า สามพัน ล้านบาทบางส่วนโอนไปยังบัญชีเงินฝากของกลุ่มเว็บพนันออนไลน์เพื่ออำพรางธุรกรรมและแปรสภาพทรัพย์สินเป็นอสังหาริมทรัพย์เช่นที่ดินห้องชุดฉลากออมสินและเงินฝากในบัญชีปปงสั่งอายัดทรัพย์ไว้แล้วกว่า สองร้อยสามสิบแปด รายการนอกจากนี้กลุ่มของนางสาวธารารัตน์ยังเคยถูกดำเนินคดีและแจ้งอายัดบัญชีเงินฝากในคดีฉ้อโกงในหลายท้องที่ทั้งในจังหวัดอุบลราชธานีขอนแก่นและกรุงเทพมหานครอย่างไรก็ตามทางสำนักงานปปงยังแถลงผลการยึดทรัพย์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งสามารถดำเนินการอายัดทรัพย์สินได้มากกว่า หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทโดยเป็นทรัพย์สินที่ยึดและอายัด สิบเก้า คดีมูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาทนั้นคือคดีของนางสาวธารารัตน์คดีหลอกลงทุนแอปพลิเคชันชักชวนทำงานหารายได้เสริมและหลอกขายเพชรออนไลน์ที่มีผู้เสียหายกว่า ห้าร้อย รายส่วนที่เหลืออยู่ในระหว่างส่งเรื่องให้อัยการยื่นขอให้ศาลมีคำสั่งให้ทรัพย์ตกเป็นของแผ่นดินจำนวน สิบหก คดีมูลค่า สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ล้านบาทและขอให้ศาลมีคำสั่งนำทรัพย์สินชดใช้คืนให้กับผู้เสียหายอีก แปด คดีมูลค่า สามร้อยสิบแปด ล้านบาท